คลิปนี้เป็นสูตรที่น้องๆขอเข้ามาเยอะที่สุดประจำเดือนนี้เลย หลายคนเริ่มมีปัญหาชงไม่ทันในช่วงเวลาเร่งด่วนกับ 2 เมนูยอดฮิต ชาเขียวชาไทยเฮียแชร์สูตรเบสชาหรือชาหมักไว้ให้ลองทำตามดู ในคลิปนี้จะมี 3 สูตร ชานมเย็น ชาใส แล้วก็ชาน้ำผึ้งมะนาว บวกกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการชงชา น้องๆลองเอาไปปรับใช้ ยังไม่ต้องเชื่อเฮียนะว่าอร่อยจริงหรือเปล่าป่ะเริ่มทำกัน ในคลิปนี้เฮียใช้เป็น French press ขนาด 1,000 มิลลิลิตร หรือสำหรับมือใหม่ใช้เป็นหม้อกับถุงกรองชาก็ได้ โดยในการทำเบสชาเฮียใช้อัตราส่วน1ต่อ10 ก็คือใช้ปริมาณใบชา 80 กรัม ต่อน้ำ 800 มิลลิลิตร ที่อัตราส่วนนี้จะเป็นสูตรแบบเข้มข้น มีความฝาดชาเล็กๆ แล้วก็หอมลึกตามเอกลักษณ์ของชาไทย สูตรจะไม่ตายตัวขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความโดดเด่นของชาแค่ไหน อย่างเช่นถ้าเราอยากได้กลิ่นหอมชาเบาๆรสชาตินุ่มๆ อาจใช้เป็นสูตรใบชา 50 กรัม ต่อน้ำร้อน 1 ลิตรก็ได้ และที่สำคัญต้องออกแบบสูตรให้เหมาะสมกับราคาที่ขาย ทำให้อร่อยไม่ยาก แต่ทำให้อร่อยแล้วได้กำไรเยอะ ยากตรงนี้ ต่อไปคนใบชาให้เข้ากันเป็นเวลา 1 นาที เปรียบเทียบวิธีการนี้เหมือนการชักชา แต่เราใช้เป็นการคนแทน จะสังเกตว่าถ้าเป็นชาที่อบใหม่ จะมีครีมาหรืออโรมาของใบชา ถ้าคนจนใบชาแตกตัวจะมีกลิ่นหอมมากออกมาเลย จากนั้นปิดเฟรนช์เพรสหรือว่าปิดฝาหม้อเพื่อเป็นการอบชา ให้หมุนปิดฝาให้สนิทลักษณะนี้ ใช้เวลาอบชา 15 นาที หรือว่าเพื่อนๆชอบชาที่ฝาดมากๆสามารถอบ 20 นาทีก็ได้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว สเต็ปต่อไปเปิดฝาหม้อขึ้นแล้วคนชาอีก 1 นาที พอถึงขั้นตอนนี้ได้เบสชาที่หอมฟุ้งมากเลย ปิดฝาแล้วกดลงเพื่อแยกกากออกจากน้ำ หรือเพื่อนๆชงแบบชาโบราณก็เทน้ำชาผ่านถุงกรองได้เลย ไม่ต้องซีเรียสถ้าอุปกรณ์ที่ใช้ไม่เหมือนกัน จริงๆแล้วเราใช้อะไรชงก็ได้ ล้างเหยือกที่เตรียมใส่เบสชาด้วยน้ำร้อน จะช่วยให้เก็บชาได้นานไม่เสียเร็ว ใช้ถ้วยกรองชาแบบละเอียดอีก1ครั้ง แล้วรินน้ำชาที่เราสกัดได้ โดยปกติแล้วใบชาจะดูดน้ำที่เราเติมไปประมาณ 200-300 มิลลิลิตร ดังนั้นถ้าเราเติมน้ำร้อน 800 จะสกัดน้ำชาได้ประมาณ 500-600 มิลลิลิตร ดังนั้นแล้วถ้าต่อวันเพื่อนๆต้องการใช้น้ำชาเท่าไหร่ ก็คูณอัตราส่วนเพิ่มไปนะครับ อย่างเช่นสูตรชาเย็นเฮียใช้เบสชา 80 มิลลิลิตร แสดงว่าทำเบสชา 1 ครั้งเฮียจะชงได้ 7 แก้วเลยทีเดียว เคล็ดลับที่ 2 ถ้าเราอยากได้ชาที่เข้มแล้วก็หอมขึ้น ให้เราเอาเบสชาไปหมักเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หรือว่า 1 วัน ทำได้ง่ายๆ แค่เราปิดฝาแล้วเอาชาไปแช่ตู้เย็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้เก็บชาได้นานและไม่เสียเร็ว คือตู้เย็นเราต้องสะอาด พยายามอย่าแช่รวมกับของสด จะทำให้ชาเสียง่าย ติ๊กตอก ติ๊กตอก 1 วันผ่านไปเรียบร้อย สังเกตสีชาหลังจากหมักได้ 1 วัน ถ้าเป็นชาที่ดีจะเปลี่ยนเป็นสีส้มสด ดูน่ากินมากขึ้น และที่สำคัญบอกเลยโคตรหอม สูตรชาเย็นร้านเฮีย ถ้าใช้เบสชาจะใช้น้ำร้อน 40 มิลลิลิตร ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะไม่พูนสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้เป็นช้อนโต๊ะตวงขนม 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 15 ml แนะนำใช้ที่ตีฟองนมจะช่วยให้น้ำตาลกับครีมละลายเข้ากันโดยง่าย นมข้นหวานตามมะลิ 30 ถ้าใช้เป็นนมข้นยี่ห้ออื่นต้องปรับสูตรใหม่ เพราะนมข้นแต่ละตัวหวานไม่เท่ากัน ครีมเหลวอโรมากล่องเหลือง โดยกล่องสีเหลืองเหมาะกับชงชา กล่องสีแดงเหมาะกับชงกาแฟ บอกก่อนว่าคลิปนี้เฮียไม่ได้สปอนเซอร์จากใครเลย เพราะว่าไม่มีใครเข้า จริงๆ แล้วใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ แต่อาจต้องปรับสูตรนิดหน่อย เพราะแต่ละยี่ห้อก็หวานมันไม่เท่ากัน แก้วนี้เป็นสูตร 20 ออนซ์ ใช้ชาหมักที่เราสกัดได้ 80 จังหวะนี้ถ้าใครดูตอน 5 ทุ่มอ่ะต้องมีท้องร้องบ้างแหละ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better.
ชาไทยสูตรเข้มข้น ร้านนัมเบอร์ 36 พร้อมเสิร์ฟ อีกหนึ่งคำถามที่น้องๆถามมาเยอะมาก ถ้าไม่ใช้น้ำร้อนชง ใช้เป็นนมผสมได้ไหม ไม่มีผิดมีถูก ลองดู แก้วซ้ายมือเฮียใช้เป็นน้ำเย็น เปรียบเทียบเหมือนเบสชาที่เราสกัดไว้ แก้วขวามือใช้เป็นน้ำร้อน แก้วซ้ายบีบนมข้นใส่ไปในน้ำเย็น แล้วก็บีบใส่น้ำร้อน ลองสังเกตจังหวะการคน คนในน้ำเย็นนมข้นก็ละลาย แต่จะละลายได้ยากกว่า ลองนึกภาพตามดู เราอยากกินนมข้นละลายน้ำเย็นไหม แก้วที่ 2 คนในน้ำร้อน จะสังเกตว่านมข้นละลายโดยง่าย และที่สำคัญรสชาติที่ได้จะคลีนทำให้เวลาดื่มแล้วรู้สึกไม่อืดท้อง เมื่อก่อนเฮียใช้สูตรนมผสมในการทำเบสชา รสชาติที่ได้ก็เข้มข้นอร่อยดี แต่ติดที่ดื่มแล้วรู้สึกไม่สบายท้อง รสชาติมันจะอมๆ รู้สึกดื่มแล้วเหมือนท้องอืด และที่สำคัญลูกค้าบอกอร่อย แต่ไม่กลับมาซื้อซ้ำเฮียเลยนึกถึงคำที่แม่บอก เพราะเมื่อก่อนแม่เฮียชอบกินชาโบราณ ถ้าร้านไหนหม้อต้มชาน้ำไม่เดือดจนควันขึ้น แม่จะไม่กิน เพราะว่ากินแล้วจะปวดท้อง เฮียเลยเอาเทคนิคมาปรับใช้ แกะออกมาได้เป็นสูตรเบสชาที่ขายดีทุกวันนี้ น้องๆลองเอาไปปรับใช้ดูตามคอนเซปต์เดิม ถ้าน้องขายดีเฮียก็ขายดีด้วย แก้วต่อไปเป็นสูตรชาดำเย็น หรือว่าชาใสทำง่ายมาก อัตราส่วนมีแค่ชากับน้ำเชื่อม สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะชาเขียวกับชาไทย น้ำเชื่อม 50 ml ถ้าเป็นชาอื่นๆ ความฝาดจะน้อยใช้ 40 ml ก็พอ น้ำร้อน 60 เบสชา 50 ml เฮียมีเรื่องตลกเล่าให้ฟัง ตอนเฮียเปิดร้านกาแฟวันแรก เราก็ฝึกสกัดกาแฟอย่างดีเลย ช็อตกาแฟสวยๆ ครีมมาแน่นๆ แต่ลูกค้าคนแรกดันสั่งเป็นชาดำเย็นเว้ย เราแม่งไม่ได้ซ้อมมาก่อน แล้วทีนี้ทำไม่เป็น แต่ก็ชงแบบมั่วๆ เพราะกลัวเสียฟอร์ม จำได้เลยแก้วนั้นมันฝาดแล้วก็จืดมาก เพราะเราใส่น้ำเชื่อมแค่ 30 ที่พีคกว่านั้นคือลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านเราทุกวัน แต่ไม่เคยกลับมาซื้ออีกเลย แต่ตอนนี้เราชงอร่อยแล้วนะ กลับมาซื้อได้แล้วลูกค้า
แล้วทำไมหัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้ง
แก้วต่อไปเป็นชาน้ำผึ้งมะนาว แก้วนี้เป็นสูตร 20 ออนซ์ ใช้น้ำมะนาวคั้นสด 15 ml น้ำร้อน 60 ข้อดีของน้ำร้อนช่วยให้น้ำมะนาวสุก ช่วยลดความขมได้ น้ำผึ้ง 30 ml น้ำเชื่อม 20 สูตรเฮียใช้น้ำเชื่อมช่วยนิดหน่อย เพราะว่าน้ำผึ้งแท้รสชาติจะไม่นิ่ง ถ้าความหวานน้อยไปอาจทำให้ชาฝาดได้ ใช้เบสชาที่เราสกัดไว้ 50 น้ำเย็น 30 แก้วนี้เสิร์ฟแบบแยกชั้น เพิ่มความน่ากิน ค่อยๆ รินอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า ขอขายของบ้างนะ ถ้าใครสนใจเมล็ดกาแฟ ใบชา โกโก้ อุปกรณ์ร้านกาแฟทุกอย่างอ่ะ อุดหนุนได้ที่ร้านนัมเบอร์ 36 ทุกช่องทางเลย หรือใครอยากเปิดร้านกาแฟ เฮียทำสรุปสูตรไว้ให้แล้ว แก้ว 16 20 22 ออนซ์ เมนูร้อน เย็น ปั่น ติดต่อได้ที่ Facebook Number 36 นะครับ และอีกหนึ่งคำถามยอดฮิต อัตราส่วนผสมชาร้านเฮียใช้แบบไหน เฮียใช้เป็นสูตรชาเหนือผสมชาใต้ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 อย่างเช่นชาเหนือ 500 กรัม กับชาใต้ 500 กรัม ผสมกันแบบนี้ ข้อดีของชาเหนือจะเน้นความหอม ส่วนชาใต้จะเน้นความเข้ม เพื่อนๆ สามารถจูนปรับหาอัตราส่วนที่ชอบ หรือคิดเป็นสูตรผสมของร้านตัวเองได้เลย ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เฮียบ้างนะครับ ขอบคุณครับ